สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูสาวอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องผักและผลไม้ เอ๊ะ แล้วเด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่าผักและผลไม้มีความแตกต่างกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ผัก คือพืชที่เรานำส่วนใดส่วนหนึ่งของพืช เช่น ผล ใบ ราก ดอก หรือลำต้นมาประกอบอาหาร วันนี้คุณครูมีผักอะไรมาให้เด็กๆดูบ้างนะ มาดูกันเลยค่ะ ชื่อและลักษณะของผัก ผักบุ้ง เป็นผักใบเขียว ใช้ลำต้น ใบ และยอดรับประทาน กะหล่ำปี ใบกะหล่ำปีจะมีสีเขียว เป็นทรงกลม กะหล่ำดอก มีลักษณะเป็นสีขาวถึงสีเหลืองอ่อน มะเขือยาว ทรงกลมเรียวยาว ผลมีสีเขียวอ่อนและสีม่วง ต้นหอม มีสีเขียว ลักษณะลำต้นเป็นท่อยาว มะเขือเทศ มีผลสีแดงเป็นทรงกลม พริกหยวก เอ๊ะ เด็กๆช่วยคุณครูดูสิคะว่าพริกหยวกมีสีอะไรบ้าง ถูกต้องแล้วค่ะ พริกหยวกมีทั้งสีแดง สีเขียว และสีเหลืองค่ะ แครอทมีผลสีส้ม ลักษณะยาว ช่วยบำรุงสายตาด้วยค่ะเด็กๆ ฟักทอง เป็นผลเกือบกลม ผิวขรุขระเล็กน้อย มีเนื้อในสีเหลือง ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราค่ะ ผักที่คุณครูแนะนำเด็กๆไปเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆเคยรับประทานผักชนิดไหนกันบ้างคะ ต่อไปเรามารู้จักชื่อและลักษณะของผลไม้กันค่ะ เอ๊ะ ผลไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่ายังไงนะ ถูกต้องแล้วค่ะ ผลไม้ชนิดนี้เราเรียกกันว่ากล้วยค่ะ กล้วยมีทรงกลมรียาว เรียงอยู่ในหวี ผลสุกมีสีเหลือง หวานหอม ช่วยป้องกันท้องผูกค่ะเด็กๆ ส้ม ผิวเปลือกนอกเรียบ ทรงกลม รสชาติหวานเปรี้ยว มีวิตามินซี ช่วยบำรุงสายตาค่ะ แอปเปิ้ล ทรงกลม มีร่องบุ๋มที่ขั้วและก้นผล มีทั้งผลสีแดงและผลสีเขียว รสหวานอมเปรี้ยว ช่วยบำรุงกระดูกค่ะ ฝรั่ง ทรงกลม ผิวเปลือกนอกเรียบ ผลอ่อนมีสีเขียว เนื้อในสีขาว มีเมล็ดมากมาย ช่วยบำรุงฟันให้แข็งแรงค่ะ ผลไม้ชนิดนี้เราเรียกกันว่าองุ่นค่ะ อยู่กันเป็นพวง ผลย่อยเกาะแน่น มีลักษณะเป็นทรงกลม หวานอมเปรี้ยว ช่วยบำรุงกระดูกของเราให้แข็งแรงค่ะ มังคุด มีลักษณะเป็นทรงกลม เปลือกม่วงปนแดง รสชาติหวานเย็น ช่วยรักษาบาดแผลของเราให้หายไวค่ะ มะม่วง มีทรงรี ผลอ่อนมีสีเขียว ผลสุกมีสีเหลือง ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันค่ะ สับปะรด ผลเป็นทรงกระบอก เปลือกแข็ง มีตารอบผล เนื้อข้างในสีเหลือง รสชาติหวานหอม ช่วยป้องกันโรคเหงือกและบำรุงสมองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ผักและผลไม้แต่ละชนิดทั้งมีประโยชน์และน่ารับประทานทั้งนั้นเลยค่ะ แต่เอ๊ะก่อนที่เราจะรับประทานผักและผลไม้นั้น เด็กๆควรทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก่อนที่เราจะรับประทานผักและผลไม้ เราควรนำผักและผลไม้ไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาดก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรก หรือเชื้อโรคต่างๆที่มาจากผักและผลไม้เข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ต้องสังเกตดูด้วยนะคะ เพราะผักและผลไม้แต่ละชนิดต้องปอกเปลือกก่อนนำมารับประทาน ผักและผลไม้บางชนิดก็อาจจะมีเมล็ดเล็กๆ ที่เด็กๆไม่สามารถกลืนหรือทานลงไปได้ค่ะ เด็กๆพอจะรู้จักผักและผลไม้ไปหลายชนิดแล้ว ลองถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอผลไม้ที่มีอยู่ในบ้านของตนเอง แล้วบอกคุณครูหน่อยนะคะ ว่าผักและผลไม้ที่เด็กๆมีอยู่นั้น มีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างค่ะ กิจกรรมวันนี้ก็จบลงไปแล้ว แล้วเจอกับคุณครูสาวใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ